มองแคบๆกูชื่อได้อยู่เนี่ย
วัดอย่างเอา
วัดหยัง
วัดเทพกราราม
เฮ้ย
อ่า
วัดเทพกราราม
บอแมนบ่บอกแล้วมันนี่กูเอา
บ่
วัดหยัง
เฮ้ยวัดคุ้มจักราราม เอากูว่าเทพสิว่า
โอ
ใช่ กูจะไปบอกเขาหนาเด้อหาข่าว
้
เป็นบ้าเนาะ
อารยันลวงใหญ่ มาถึงที่สาลีบุตรนี่คือจุดบังหลังบนอุทยานกวง
มาแล้ว
มาได้ปวงทหารกล้ากูสิพาไปเหยียบยำให้น้ำใจที่เครียดแค้นบ่มีได้จงมันเนื้อ
ของแท้
มองไปเบิ่งทางหน้านั้นเนื้อ เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งซอยกูกันนะอีเสือป้าป้า
ก็เดี๋ยวเออเออ
อีโต่งบ่
แม่มึงมาหอดนี่ถือที่น้ำหอมห่วยห่วย น้ำหอมยี่ห้อนี่อีตรงเคยใส่
ยี่ห้อหยัง
ดัสสัน
ว่า
ยี่ห้อดัสสัน
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมันหลุด
รถต้นน่ะ
กระเป๋าหน่อยตัวนั้น
บอก จะบอกว่านะ
บอกไปทั่วไปถีบรถมาเจ้า
เนี่ย
มองไปเบิ่งทางหน้านั้น อกสั่นขวัญผวา ตกตะลึงตาโตนั่นเป็นปูหลันดองเอ้า